Toyota Vigo นะครับคันนี้ติดชุดตะขอลากเรือลากเจ็ตสกีลากbigbikeนะครับผมเดี๋ยวดูอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับจะมีหัวบอลขนาด 50 มิลนะครับ ตัวนี้เป็นหัวบอลขนาดมาตรฐานนะครับผมพร้อมตัวชุด pin lock นะครับ ตัวหัวบอลจะมีสปริงกันคายอยู่ด้านล่างนะครับทำให้ตัวหัวบอลไม่คายออกเวลาเราบรรทุกหรือลากของหนักนะครับ ส่วนตัว pin lock นี้ช่วยล็อกไม่ให้ตัว ball mount หลุดออกจากกระบอก receiver นะครับในขณะเราบรรทุกนะครับหรือลากของหนักนะครับ ต่อไปเป็นตัวปลั๊กไฟนะครับ ตัวปลั๊กไฟขนาด 7 pin นะครับ เชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรกหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพามาไฟสองป้ายทะเบียนนะครับผม ตัวอุปกรณ์นะครับจะถูกยึดกับตัวแชสซีรถนะครับผม ทางด้านซ้ายนะครับ ด้านขวานะครับ ตัวอุปกรณ์ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ เป็นงานตรงรุ่นนะครับผมสำหรับตัวคานลากเรือนะครับ